ก็มารับหน้าที่เป็นคนออกแบบเสียงให้กับหนังเรื่องอนงค์นะครับ มีหลาย ๆ ส่วนที่น่าสนใจแล้วก็ได้คุยกับผู้กำกับเอสเขาก็อยากให้ part ที่น่ากลัวก็น่ากลัวเลย หรือ part ที่น่ารักเราก็ควรให้หนังมันออกมาน่ารักเลยนะครับ อย่างตอนที่เวลานาฬิกาตีบอกเวลาตัวผีทั้งสามก็จะปรากฏตัวหรือว่าหายตัวไปนะครับ เราก็จะใช้เสียงคนหายใจจริง ๆ มาหายใจหลาย ๆ แบบ ลองเอาหลาย ๆ เสียงเนี่ยมา layer ซ้อนกัน ลมหลาย ๆ โทน อย่างบางอันก็เป็นเสียงที่สร้างจาก synthesizer นะครับ หายใจแต่ว่าทำให้มันบางหน่อย อ่าอันนี้ก็จะชัดเจนหน่อยว่าจะเป็นเสียงหายใจจริงๆแต่ว่าเรามาใส่ reverb ให้มันมีหางยาวมากขึ้นนะครับ มันก็จะมี character การหายใจแรงบ้าง การหายใจช้าบ้าง เอามาผสมผสานกันให้เหมาะสมกับแต่ละซีนนะครับ ส่วนฉากที่ขำขันอะไรพวกนี้เราก็เลือกเสียงที่มีความการ์ตูนมาใช้กับ character ของตัวละครนั้นๆนะครับ อย่างตัวที่ไส้ไหลออกมาเนี่ยเราก็ใช้เสียงเหมือนกรอเทปให้มันมันมีความการ์ตูนมากๆอ่ะ อีกฉากหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือฉากที่อนงค์เขาเข้ามาช่วยโจ ตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าเน้นความตื่นเต้น เพราะว่าลักษณะของ character เพลงที่วางไว้เนี่ยมันจะเป็นการบิวอารมณ์ของความตื่นเต้นความน่ากลัวเนาะเราก็คุยกับทางผู้กำกับตรงนี้เราขอลองให้เพลงมันจบก่อนปล่อยให้เสียง sound design เนี่ยมันทำหน้าที่เล่าเรื่องภาวะภายในจิตใจของตัวอนงค์อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูเสียงที่ใช้กัน อย่างซีนเนี้ยเราก็จะมีพวก soft synthesizer นะครับเอามาใช้แล้วเราจะเลือก character เสียงที่มีลักษณะเป็น pad เป็นโดรนนะครับให้มี space ในการเล่าเรื่อง เสียงที่ลักษณะมีความเป็น beat นะฮะเพื่อให้มันรู้สึกเหมือนหัวใจที่กำลังเต้น แล้วก็ค่อยๆเร่งอัตรา beat ให้มัน เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ เสียงน้อย เสียงหายใจที่เอากลับมา reverse คือจะเห็นว่าเราใช้เสียงในลักษณะของการเข้าไปในความคิดของตัวอนงค์แล้วก็ออกมาจากความคิดของตัวอนงค์แทนที่เราใช้เพลงเป็นตัวบิวอารมณ์เราใช้เสียงเล่าถึงภาวะจิตใจความคิดความอ่านข้างในของตัวอนงค์ณเวลาที่กำลังช่วยคนรักอยู่ ครับขอบคุณนะครับที่ติดตามถ้าเกิดว่าทาง One Cool Sound Studio เรามีโปรเจกต์ใหม่ๆมีหนังใหม่ๆมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแชร์เบื้องหลังกันในคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ